สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะผมก็จะมีแผนในสไตล์ long ball counter นะ ที่จะมาด้วยสไตล์แผน 4-2-3-1 นะ แต่ว่ารูปแบบแผนนะแน่นอนฮะรถบัสแน่นอนนะ ก็จะเน้นรับแน่นๆ แล้วก็โต้กลับด้วยบอลยาวโดยใช้link up ของโค้ช ไฟโอคาเปโลนะ โอเคฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะ base team setting ที่เราจะใช้ก็จะเป็นของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะ ก็จะอยู่ในไทยลีกนี่ฮะ เราก็เข้าตามนี้เลยมาที่ทีมหลัก เอเชียโอเชียเนีย แล้วก็มาที่ไทยลีก แล้วก็นี่นะสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะ หลังจากนั้นฮะเราก็ไปเรียกแผน default formation นะ ปึ๊บก็ให้มันก็จะออกมาเป็นระบบ 4-1-4-1 แบบนี้ แต่ว่าเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งนะเพื่อใช้ link up โดยเราก็ให้จับ CM ตรงนี้ลงมาต่ำเพื่อให้เป็นกลางรับนะ นี่ มันก็จะได้แบบนี้มันก็จะออกมาเป็นแผน 4-2-3-1 นะ นี่เลยฮะ ในส่วนโค้ชที่ผมจะใช้วันนี้ก็จะเป็นโค้ชสาย long ball counter แล้วก็ long ball นะ ที่ผมเรียกใช้คือเฟลคาเปโลนะ ที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักพี่ส่งเป็นอย่างดีนะใน link up นะ แต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาเล่นด้วยสไตล์ long ball counter หรือว่าการโต้กลับด้วยบอลยาว ก็สามารถเล่นได้ 2 สไตล์นะ ทั้ง long ball counter แล้วก็ long ball ในส่วน boost ก็ประมาณนี้นะ การจบสกอร์แล้วก็การรับรู้ในเกมรับนะ ในส่วนของ link up ฮะก็จะเป็นการโยนบอลยาวนะ ที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วอยู่นะ คือว่าก็ต้องมีองค์ประกอบนั่นคือกลางรับต้องเป็นโอเชเชเตอร์แล้วก็หน้าเป้าฮะเป็นสไตล์goal poacher นะ ก็จะใส่การวางบอลยาวเลยทีเดียวนะ โอเคฮะเราก็มาจัดทีมกันเลยดีกว่า แต่ผมก็ได้จัดตัวไว้ล่วงหน้าแล้วนะนี่ฮะ แต่ว่าโดยปกติทั่วไปนะ ผมก็จะจัดทีมเป็นในสไตล์พวกสายฟรีพวกการ์ดเขียวการ์ดม่วงอะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่ว่าครั้งนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนิดนึงนะ ขอมาใช้พวกการ์ด epic นะ ก็จะมีทั้งฟรีบ้างไม่ฟรีบ้างนะ อย่างเช่นคนนี้ปีเตอร์ชไมเคิลนะ ก็จะมาด้วย ราคาที่แลกมาตอนนั้นก็ 200 ทองนะ ออกเลยนะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะสำหรับปีเตอร์ชไมเคิลร่างนี้ ก็จะมาด้วยสไตล์ Defense Goalkeeper นะ หรือว่าผู้รักษาประตูตัวรับนะ สไตล์พวกนี้ก็จะเล่นบอลกับพื้นไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าเรื่องที่จะมาทดแทนนั้นคือเรื่องการเซฟประตูนะ แล้วก็การยืนตำแหน่งที่เอาเรื่องเลยทีเดียวนะ อันนี้ผมก็ปรับเป็น auto นะ เพราะว่าผมเคยลองสูตรอื่นแล้วนะ มันก็จะได้แค่เซฟระยะใกล้ๆนะ แต่ว่าพอเจอลูกยิงไกลคือเละเลยนะ โดนยิงเป็นตุงนะ ก็เลยคิดว่าน่าจะปรับเป็น auto น่าจะดีสุดนะ นี่ฮะส่วน boost แล้วก็ skill ก็ประมาณนี้เลยนะ ผมก็เรียกใช้เป็นปีเตอร์ชไมเคิลร่างนี้ ในส่วนของเซนเตอร์ฮะคนแรกฮะ ก็จะเป็นโทนี่ดำนี่โทนี่ดำร่างนี้ก็ได้ใน กิจกรรมจุดโทษนะ นี่ตั้งแต่ภาคที่แล้วก็ถือว่ายังใช้ได้ดีอยู่นะสำหรับสายฟรีนะ สำหรับโทนี่ดำ ก็จะมาด้วยสไตล์The Destroyer หรือว่าจอมทำลายล้างนะ นี่ค่าพลังก็ประมาณนี้นะ ก็จะเน้น เกมรับเป็นหลักนะ ในส่วนเรื่องเล่นบอลกับพื้นนี่ก็พอได้นะ นี่นะค่าพลังก็จะดุดันหน่อย speed ก็พอได้นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับเซนเตอร์ นี่อันนี้ก็เป็นboost แล้วก็ skill ที่ก็ถือว่าเอาเรื่องเลยทีเดียวนะ และอีกหนึ่งเซนเตอร์นะก็จะเป็นในสไตล์บิวอัพนั่นคือบาเลซี่นะ แต่ว่าข้อเสียเปรียบนั่นคือเรื่องสูงสูงนะ เป็นเซนเตอร์ที่ ตัวเล็กนะ สูงแค่ 176 นะ ก็จะมาด้วยสไตล์บิวอัพหรือว่าตัวปั้นเกมนะ นี่ฮะค่าพลังก็ถือว่า ใช้ได้นะ นี่ในสไตล์บิวอัพนะ นี่แล้วก็จะมา ด้วยเรื่องจุดเด่นเกมรับนะ เห็นไหมค่าพลังก็จะสูงปี๊ดหน่อยนะ ก็จะมาทดแทนในส่วนสูงที่หายไปนะ ถ้าโดยปกติแล้วเซนเตอร์มันก็ต้องตัวสูงใหญ่หน่อย แต่ว่าคนนี้นะตัวเล็กนิดหนึ่งนะ สูงแค่ 176 นี่ฮะ ส่วน boost ก็ประมาณนี้ skill ก็ ถือว่าครบเครื่องนะสำหรับคนนี้นั่นคือบาเลซี่ ในตำแหน่งต่อมาฮะแบ็คขวาแบ็คซ้ายนะ เริ่มจากแบ็คซ้ายก่อนเลยก็จะเป็นมิเกลซิแวตนะ นี่ตัวนี้ก็ต้องเสียหน่อยนะ ก็แค่ 25 บาท นี่ฮะ ก็จะมาด้วยสไตล์ attacking fullback นะ แล้วก็จะมาพร้อมด้วย edge crossing แต่ว่าผมคงไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าต้องเล่นเกมรับเต็มรูปแบบเลย ในส่วนแบ็คขวาผมก็ใช้คนนี้ฮะ นั่นก็คือ fullback ตัวรับนะ นี่ในส่วนค่าพลังก็ขอให้เน้นที่ เกมรับเป็นหลักนะ แล้วขอให้มี speed ด้วยนะ speed คนนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไว้วิ่งไล่พวกปีกตัวเร็วๆนะ ต่อมาฮะตำแหน่งที่สำคัญมากๆเลยนั่นคือกลางรับนะ ผมใช้เป็นแฟรงค์และกาดล่างนี้นะ ก็ได้ในกิจกรรมจุดโทษเลยนี่ก็เพิ่งได้สดๆร้อนๆเลยนะ ก็ stat ก็อยู่สูงสุดที่ 103 นะ ก็จะมาด้วยสไตล์สมอแดนกลาง หรือว่าแอคแมน ค่าพลังก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ส่วนมากฮะพวกสไตล์สมอแดนกลางหรือว่าแอคแมนเนี่ยก็จะเน้นเกมรับหน่อยนะ ในเรื่องของการจ่ายบอลอะไรพวกนี้ก็จะเป็นส่วนเสริมนะ ในบางตัว เนี่ยค่าพลังก็ประมาณนี้เลย ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ นี่ฮะในส่วน boost ก็ประมาณนี้เลยการสวนกลับแล้ว shutdown นะ ในส่วน skill ก็ถือว่ามีครบเลย นี่ แต่ว่าในส่วนตัวนะ ผมชอบคนนี้มากกว่า นั่นคือโรดี้นะ นี่ฮะโรดี้ร่างนี้ก็ stat น่าจะดูดีกว่านะ ก็จะเป็นสไตล์สมอแดนกลางเหมือนกันเห็นไหมฮะ stat เนี่ยเขียวปัดเลยนะ การจ่ายบอลอะไรพวกนี้ก็ถือว่าดีนะ เนี่ยเกมรับก็โอ้โหดีกว่าด้วยนะ นี่ฮะ ก็แล้วแต่ส่วนตัวนะ แต่ว่าส่วนตัวผมชอบใช้เป็น โรดี้ร่างนี้มากกว่า แต่ด้วยวันนี้ฮะก็เลยอยากลองเป็นแฟรงค์ไลการ์ดดูนะในเกมนี้นะ อ่ะตำแหน่งต่อมาฮะนั่นคือตำแหน่งของ CM ตรงนี้ CM ตรงนี้ผมแนะนำให้เป็น Box to Box นะ จะเป็นสไตล์รุกก็ได้ หรือว่าจะเป็นสไตล์ได้ทั้งรับทั้งรุกนะ แต่ส่วนตัวผมใช้เป็นเอ็นโกโลกองเต้นะ ผมจะเน้นสไตล์ไปทางเกมรับซะส่วนมากนะ จะโต้กลับเป็นบางจังหวะ แต่ว่า Box to Box ในสไตล์ long ball counter เนี่ยมันวิ่งสุดลงสุดอยู่แล้วนะ ไม่ว่าค่า stat จะเป็นยังไงก็ช่างนะ แต่ว่าถ้าเป็น Box to Box เนี่ย มันวิ่งสุดลงสุดอยู่แล้วนะ ในสไตล์ long ball counter และอีกหนึ่งตำแหน่งฮะกลางรับนะ เพื่อให้สอดคล้องกับ link up ผมก็เลยต้องปรับเป็นตำแหน่งเป็นกลางรับ ผมใช้เป็นเป๊ปโกเรล่าก็จะมาด้วยสไตล์ ผู้ประสานการบุกหรือว่า orchestrator นะ ในส่วน stat ฮะก็จะขอให้เน้นการจ่ายบอลโด่งให้ 90 ขึ้นนะ หรือว่า 85 ขึ้นก็ได้นี่ฮะค่าพลังต่างๆก็ประมาณนี้นะ หรือใครไม่มีเป๊ปโกเรล่าหรือว่ามีเดวิดแบ็คแฮมร่างนี้นะ เดี๋ยวขอหาก่อนแป๊บหนึ่งนะเดวิดแบ็คแฮม เดวิดแบ็คแฮมร่างนี้ก็จะได้มาในกิจกรรมจุดโทษเหมือนกันนะ นี่ แต่เราต้องมาอัพตำแหน่งเพิ่มให้สามารถเล่นกลางรับได้นะ นี่ฮะเดวิดแบ็คแฮม ในส่วน stat ฮะก็จ่ายบอลนี่100บวกขึ้นเลยนะ นี่ฮะนี่ผมก็มาอัพตำแหน่งขึ้นนะ ให้สามารถเล่นตำแหน่งของกลางรับได้ นี่ฮะ stat การจ่ายบอลจ่ายบอลโด่งเนี่ย101นะถือว่าเอาเรื่องเลยทีเดียวนะ ในส่วนเกมรับนี่ก็พอได้พอประมาณนะ ต่อมาฮะตำแหน่งปีกทั้งสองข้างนะ เริ่มจากทางด้านซ้ายนี้ผมก็ใช้เป็นลาอูนนะ ลาอูนก็จะมาด้วยสไตล์hole player นะ หรือว่าตัววิ่งสอดนี่ฮะ ก็สามารถแสดงผลได้ในตำแหน่งนี้นะ ผมก็ จับมาเล่นเลย นะ เพราะว่าจะใส่จังหวะการโต้กลับจากราอูลแล้วก็ใส่ความคล่องด้วยนะ เพื่อจะให้ ราอูลสไตล์ hole player เนี่ยคอยวิ่งขึ้นไปเติมในเขตโทษนะ หรือว่าไปทำชิ่ง 1-2 กับฟโรตอเรสก็ได้ ในส่วนของปีกขวา ผมก็จะใช้เป็นอิสโก้นะร่าง Creative Playmaker นี่ฮะ ก็ stat ประมาณนี้เลย ผมก็จะใส่ความคล่องนะ เพื่อไว้คอยสร้างสรรค์เกม แล้วก็เอาไว้คอยจ่ายบอลด้วยนะ ถ้าไม่มีตัวจ่ายบอลเนี่ย มันจะเล่นยากนิดหนึ่งนะในสไตล์นี้นะ ดังนั้นนะผมอยากให้อิสโก้เนี่ยเป็นตัวจ่ายบอลทำชิ่ง 1-2 กับฟอร์โนตอเรสในจังหวะที่มัน ตื้อตันอะไรประมาณนี้เจาะไม่เข้านะ ในส่วนของกองหน้าตัวเดียวนะผมใช้เป็น goal poacher นะ แต่ว่าผมอยากจะให้สังเกต stat ตรงนี้ด้วย นั่นคือเรื่องการจบสกอร์นะ ให้ประมาณ 90 ขึ้นหรือ 85 ขึ้น แล้วก็เรื่องความเร็วเนี่ยขอให้ 90 ขึ้นนะ ทั้งความเร็วแล้วก็การเร่งความเร็วเนี่ยขอให้ 90 ขึ้นย้ำทีหนึ่ง ในส่วน stat ก็ประมาณนี้เลย ผมจะเรียกใช้เป็นฟรโดตอเลสนะ อ่ะในส่วน link up ผมก็เปิดนะ ก็ตามนั้นเลยฮะ link up ก็จะเป็นเป๊ปกัวเรล่าแล้วก็ฟอร์เรโดตอเลสนี่มันก็จะออกมาได้เป็นแบบนี้ ในส่วนของแท็กติกผมก็จะตั้งค่าแบบนี้นะ คือตั้งค่าดักรับหน้านะ ถ้าไม่ตั้งนี่เจ๊งเลยนะ แล้วก็ tactic coach ผมก็จะใช้เป็นแบบนี้เลยนะ นั่นคือยืนไม่หลุดตำแหน่งนะเซนเตอร์ทั้ง 2 ตัวนะ เวลาเล่นเกมบุกเนี่ยเซนเตอร์นะ ถ้าเราไม่ตั้งค่าไว้นะ มันจะขึ้นสูงมากๆเลยนะ ในส่วนการตั้งรับผมก็จะใช้เป็นการประกบบีบพื้นที่นะ ถ้าไปเจอพวกสไตล์เปิดหมวกผมก็จะใช้แบบนั้นเลยอ่ะมันก็ประมาณนี้นะ ต่อไปนะก็จะเป็นหน้างานนั้นเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคให้เริ่มเกมตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมด PVP นะ ในส่วนแท็กติกเพิ่มเติมนะ ผมก็จะเล่นเกมรับ 2 ขีดแบบนี้นะ เพื่อจะเน้นเกมรับแล้วก็โต้กลับนะ ด้วยบอลยาว link up นะ นี่ก็ประมาณนี้นะ พยายามเล่นเกมรับแน่นๆนะนี่ฮะตอนนี้เราก็เสียบอลบอลอยู่ที่โรดี้ฮะเขาก็พยายามคึงเราอยู่เป๊ปโกเรล่าปึ๊บปึ๊บเอ็นโกโลกองเต้พยายามดักบอลไว้ปึ๊บปึ๊บดักสวยฮะแฟรงค์ไลกาดแล้วก็นับ1นับ2แล้วก็โยกเลยฮะมันก็จะได้จังหวะพอดีนะแหมลูกนี้เสียจังหวะนิดหนึ่งบอลอยู่ที่เป๊ปโกเรล่าอิสโกเอ็นโกโลกองเต้พยายามทำที่ 1-2 แล้วก็ยกเลย ในพวกสไตล์พวก long ball counter หรือว่า long ball เนี่ยมันจะต่อบอลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ดังนั้นมันก็ต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าเราไม่ชอบต่อบอลก็โยนบอลยาวได้เลย นี่ฮะทีมเขาก็มีโค้ชฟาวิโอคาเปโลด้วยนะ มี link up ด้วย นับ1นับ2ยกมา นี่มันก็ได้ประมาณนี้ ต่อเลสได้ไหมช้านิดเดียวฮะ อ้าวเรียบร้อยแบบนี้ก็เรียบร้อยเลย โอเค ขึ้นนำมาแล้ว1-0จากเอ็นโกโลกองเต้ อันนี้คือประโยชน์ของ box to box ในสไตล์ long ball counter นะ สังเกตไหมฮะ ค่าพลังการบุกของกองเต้เนี่ยแค่ 60 กว่าๆนะ แต่ว่ามันขึ้นสุดลงสุดในสไตล์ long ball counter แล้วก็ long ball ด้วยนะพูดง่ายฮะมันบังคับนักเตะสไตล์พวก box to box ให้ขึ้นสูงอยู่แล้วนะ ขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วนะ นี่ก็คือประโยชน์ด้วยลูกนี้เกือบเข้าฮะดิโก้โฟลันยิง บอลอยู่ที่เป๊ปโกเรล่า แหมเจอแย่งไปฮะลูมิเก้ บอลอยู่ที่ดิแคนไลท์ฮะ โรดี้ โอเคสวย ซินบาส บอลอยู่ที่เอ็นโกโลกองเต้บอลอยู่ที่ลาอูนแหมไม่ผ่านฮะฟอร์โดตอเรสอ้าวดักได้สวยครับฟังรายการ เป๊ปโกเรล่าอิสโกแทงมาลูกนี้ก็ยังติดโรดี้ บอลอยู่ที่เดโกฟอรันต้องพยายามดักบอลไว้ฮะ ตามสไตล์เกมรับแน่นๆดักสวยโทนี่ดำ กองเต้ปึ๊บปึ๊บเป๊ปโกเรล่าปึ๊บพยายามทำชิ่งไปเรื่อยฮะหาช่องไปเรื่อย บอลอยู่ที่ตอเรส โอ้ยเจอไล่ pressing แหลกเลยฮะ บอลอยู่ที่เดโก้ฟอรัน ดักได้สวยเป๊ปนับ1นับ2แล้วก็ยกครับแหม่ลูกนี้ยกช้านิดหนึ่งนะ เขาก็พยายามเจาะอยู่ ดักได้สวยฟังได้กาด เป๊ปโกเรล่าพลิกแล้วก็ยกลูกนี้ไม่ได้ เขาก็น่าจะรู้ทันอยู่เหมือนกันฮะ มิเคล ปึ๊บฟังไล่กาด เป๊ปโกเรล่าพลิกนับ1นับ2ยกลูกนี้โอ้โหไม่ตรงฮะ เจอไล่บีบ pressing ด้วยเขาน่ารู้ทันนะนี่เป๊ปโกเรล่า เขาก็ยกขึ้นเหมือนกันโอเค โอเคฮะก็จบครึ่งแรกไปนะทีมเราก็ยังนำอยู่นะ1-0โอเคฮะเราก็มาดูครึ่งที่2กันต่อ เราก็ยังคงเล่นเกมรับ2ขีดเหมือนเดิมนะก็จะเน้นเกมรับเราก็จะโต้กลับด้วย link up ของโค้ชฟาโยคาเปโล บอลดักบอลได้สวยฮะ บอลอยู่ที่เป๊ปโกเรล่านับ1นับ2ยกมาลูกนี้ แหมยกเร็วไปนิดนึงนะ บอลอยู่ที่โรดี้ ดักได้สวยฮะกองเต้ พยายามทำที่1-2ไปเรื่อย ปึ๊บปึ๊บเห็นช่องวิ่งแล้วแทงมาลูกนี้แหมไม่ได้ฮะเจอ วิลเลียมซาดิบาดักได้ ปึ๊บ นับ1นับ2แทงมาไม่ผ่าน แหมถ้าผ่านลูกเมื่อกี้นี่ก็ได้ลุ้นอยู่ บอลอยู่ที่โรดี้ พยายามดักบอลไว้ฮะ โอเคตอนนี้ต้องเล่นเกมรับแน่นๆไว้ก่อนบอลอยู่ที่ราอูล เอ็นโกโลกองเต้เป๊ปโกเรล่ายกมาลูกนี้สวยๆแต่ล้ำหน้าไปฮะ น่าเสียดายฮะลูกนี้ ได้เป็นลูกตั้งเตะจากกับดักล้ำหน้า เปิดมาลูกนี้ฮะซาลิบาเล่นสั้นมา แทงมาลูกนี้ดักได้สวยฮะอิสโก้เป๊ปโกเรล่านับ1นับ2ยกเลยลูกนี้ใช้ความเร็วของตอเรสมาแล้วฮะ แต่มุมยิงมีไม่เยอะวิ่งมาแบบนี้ซ้ำสิครับเรียบร้อยกองเต้ กองเต้ถือว่าเป็นตัวดีเด็ดเลยนะ box to box เห็นไหมสังเกต box to box ในสไตล์ long ball counter ก็ตามที่บอกเลยนะ คือว่ามันจะ วิ่งสุดลงสุดเลยนะ โอเคฮะ ก็มาดูกันต่อฮะ บอลอยู่ที่โรดี้ซาลิบา ดักได้สวยฮะราอูล ยกมาลูกนี้ เจอดักได้ฮะ เขาก็พยายามจะเซตเกมขึ้นมาสู้อยู่ จูบลิงแฮม โรดี้ ดักได้สวยให้ราอูล ยกมาลูกนี้ แม่เกือบเข้ามือฮะ เพียงแกออกมา บอลอยู่ที่เดโกฟอรัน เดโกฟอรันออกข้างมา ยกมาลูกนี้แหมเกือบไปแล้วฮะ เสียไปลูกตั้งเตะ ก็ต้องมา แพ็กเกมรับแน่นๆกันก่อน เนสันมา ยกมาลูกนี้ บอลยังอยู่ที่ แหมออกข้างมาครับแหมเร็วเหลือเกินเป๊ปโกเรล่าอ้าวลงมาลงแบบนี้ ยกเลยครับ เกือบได้ ก็พยายามเล่นเกมรับกันก่อน เห็นโกโลกองเต้เป๊ปโกเรล่าเห็นช่องแล้วก็ยกเลยครับลูกนี้ แหมรู้สึกว่าเขาจะดักได้แล้วนะ โรดี้ ออกข้างมา เห็นโกโลกองเต้ฮะพยายามดักบอลไว้ ยกมาลูกนี้ เข้ากลางมา ดักบอลได้สวย บอลที่บาเรซี่เป๊ปกูเรล่าพยายามพลิก แหมเจอแย่งไปได้ฮะ จ่ายมาตรงนี้ติดมิเคล โอ้โหจะโดนเอาฮะลูมิเก้เดี๋ยวมันทันหนึ่งทีเป๊ปกูเรล่าเห็นช่องแล้วยกเลยลูกนี้ งามงามฮะผู้รักษาประตูไม่ออกมาด้วยก็สับเลยเรียบร้อยฮะ ขึ้นนำไปแล้ว3-0จากวินิซิอุสนี่ก็เป็นลูกโต้กลับนะ ถ้าเป๊ปโกเรล่าได้บอลเนี่ยพยายามนับ1นับ2แล้วก็ยกเลยนะในจังหวะที่3ทดเวลา3ทีก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับมันที่โรดี้ โอเคฮะก็จบเกมไปฮะทีมเราก็ชนะไปได้นะ3-0โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผน long ball counter โค้ชฟาบิโอคาเปโลนะแล้วก็ใช้ link up ด้วยที่มาด้วยระบบ 4-2-3-1 นะก็ จะเน้นเกมรับ 2 ขีดเป็นหลัก แล้วก็จะโต้กลับด้วยบอลยาวนะ ก็ตามที่เห็นในรูปเกมฮะ ก็พยายามเล่นเกมรับแน่นๆนะ แล้วก็อาศัยการโต้กลับโดยการทิ้งบอลยาวโดยจ่ายบอลมาที่ตัว link up นั่นคือเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะ แล้วก็นับ 1 นับ 2 แล้วก็ยกนะ ถ้าใช้สูตรนี้นะ แทบจะหลุด 100%เลยนะ นอกนั้นก็ขึ้นอยู่กับหน้างานว่าเราจะจบสกอร์ได้หรือเปล่า ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะเผื่อจะขึ้นD1กับเขาบ้าง ก็เอาแล้วนะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ